ไอ้ไม้ลิง
ใครอ่ะ
ชื่ออะไร
ใคร
ไอ้ไม้ลิง สุ
นุ่นอย่าเล่นแบบนี้เดี๋ยวมันไม่หายนะ
อ้าว จะ
จะหายไหมเนี่ย
ไม่หายก็ดีแล้ว
นี่ไม่ใช่ชื่อจริงๆชื่ออะไรดูเลย
นุ่น
โอ้
ไม่ใช่
ชื่อนุ่นชื่อเล่นลิเกชื่อว่า
สอนรัก
อะไรไม่ใช่ ชื่อเล่นลิเก
เริ่มจริงแล้ว
นุ่น อ๋อชื่อชนกอะ
ชื่อนุ่นเล่นชนก แล้วมีพ่อชื่อ
ตาออด
แล้วมีแฟนชื่ออะไร
ถูกไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร เอ้า คำเดียวสั้น
มีแฟนชื่ออะไร
ๆทำไมไม่เอ่ยชื่อนี้คุณ
คนเราอะเขาบอกว่าเราคบกันคบให้ยาวๆ3
เป็นไงหนู
ปีแรกเขายังไม่โชว์ร่างให้มึงเห็นไง เนี่ยพวกเราปลดปล่อยเนี่ยชีวิตจริงเขาร่างแท้ของเขา ยังไม่เคยเห็นร่าง
นี่